วันนี้มานั่งตรงคอกงัว ลมแรงมากเลยพี่น้อง ก่อนกลับบ้านขึ้นไลฟ์ <laughs> ลมแรงมาก อากาศก็อึมครึมนะคะ ธรรมชาติสวยงาม หนาวมากเลยค่ะทุกคน หนาวเย็น ดูเป็ดค่ะ ในน้ำนั่นดำๆ อากาศก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ลมแรงมาก เย็นมาก ทั้งหนาวทั้งเย็น นกนางนวล ขึ้นไลฟ์ก่อนกลับบ้านถึงบ้านนะคะ ก่อนถึงบ้าน ใกล้จะถึงบ้านละ นกเป็ดนะคะ อากาศเย็น ห่านอยู่ข้างในนู้น มองไม่เห็นค่ะมันดำ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับไลค์นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ลม <laughs> ลมมันพัด ลมมันพัดทางโน้น ลมมันพัดทางนี้ เลิกงานวันนี้วันศุกร์ เสาร์อาทิตย์ก็หยุดนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชม โอ๊ย <laughs> โทรศัพท์ตกพี่น้อง <laughs> ลมพัดโทรศัพท์ตก เอ้ยเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลย <laughs> หัวกระมัมค่ะพี่น้อง เอ้ยเนาะ หัวกระมัม หัวกระมัมเลยเมื่อกี้นี้ <laughs> ฮัลโหล ขอบคุณนะคะ เมื่อกี้หัวกระมัม โทรศัพท์ค่อยเอียงไปเลย นกก็มารออาหารนะคะ Thank you so much. Thank you everyone. ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะ มานั่งตากลมหนาวด้วยกันค่ะ Hi. โทรศัพท์ค่อยล้มเมื่อกี้พี่น้อง หัวกระมัมเลย <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ชมธรรมชาติค่ะ คลายเครียด ผ่อนคลายทุกอย่าง โอ้ยโทรศัพท์ค่อย ลมมา โทรศัพท์จะล้ม โอ้ยเนาะ ดึงขากล้องขึ้นก่อนค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ตอนนี้ก็คงไม่ล้มแล้วมั้ง ลมแรงมากเลย กล้องล้ม กล้องล้มสองหน Thank you to everyone ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะ พาชมธรรมชาติค่ะ
Du skal ikke give dem mad.
Hvorfor?
Det skal du ikke.
อ๋อ
De finder deres mad selv i naturen.
โอเค
Det her, det er usundt for deres maver.
โอเค
Ja, de får ødelagt deres maver.
Ja.
Ja. Okay, der.
Ja. Du er dum. Kan I finde selv mad? Jeg giver dig ikke mere. Tom! Du er dum. อู้นู่นค่ะข้างในนู้น เยอะมาก ฮัลโหล ไปค่ะกลับบ้านทุกคน ปั่นจักรยานกลับบ้านด้วยกันค่ะ We go home, we go home. ลมแรงหนาวค่ะทุกคน ไปค่ะ ปั่นจักรยานกลับบ้าน ดูค่ะดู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  โอ้ ตรงนี้ก็เป็นคลองน้ำนะคะ หนาวมากอากาศ โอ้ เย็น ดูว่ามีปลาไหม น่ามีปลาไหลนะคะทุกคน แต่มันหนาว น้ำคงเย็นอะ ไปค่ะกลับบ้าน ว่าไงจ๊ะ หมดแล้ว หมดแล้วกลับบ้าน ปั่นจักรยานกลับบ้านค่ะทุกคน หนาวหนาวเย็นมือมากเลยไม่ได้ใส่ถุงมือ อุ้ยลมแรง ไฮไฮ ไปแล้ว ลงน้ำ ไปค่ะพี่ๆเพื่อนๆปั่นจักรยานกลับบ้านด้วยกัน ไม่นานค่ะ ไม่นานไม่นานไม่นาน นกน้อย อากาศอึมครึมโอ้โหห่านนะคะนี่ห่าน นี่สวยงาม โอ้ พวกเขาอยู่ข้างในนู่น เยอะมาก ทางบ้านเราก็หนาวดูแลสุขภาพด้วยนะคะพี่ๆเพื่อนๆ ทางนี้หนาว หนาวทั้งกายทั้งใจ ว่าซ่าน <laughs> วันนี้เขาไม่มากินทางนี้นะคะ เขากินอยู่ข้างในห่าน ฝูงห่าน มีต้นสน ดูค่ะต้นสนสวยมาก คุณน่าน <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> หัวเราะมาอีหยังเนาะ หนาวจนหดหมดใช่ไหมคะ <laughs> โอ้ยเนาะ <laughs> กี่องศาคะคุณน่าน หนาว <laughs> คงไม่เท่าที่นี่มั้งคะ ทางนี้ถ้าหนาวแล้วมันเต่งตึงนะคุณน่านมันไม่หดนะ มันแดงแล้วมันก็เต่งตึง <laughs> ว้าว โอ้ย ผู้หญิงเมื่อกี้นี้ไม่รู้ว่าเขาถ่ายอะไรกันใส่กระโปรงสั้นวะสั้นคุณน่าน โอ้ยอยากถ่ายเขา แต่กลัวเขาไม่ให้ถ่าย <laughs> เหลือครึ่งนิ้วเหรอคะ <laughs> สั่งว่า <laughs> โอ้ยเนาะ สั่งว่าสั่งว่าแม่กาว สวัสดีจ้า 14 องศาโอ้หนาวนะคะหนาวมากเลย เพราะว่าหนาวบ้านเรากับหนาวที่เมืองนอกมันหนาวอากาศมันคนละอย่างเนาะ <laughs> แม่กาวดูคุณน่านดูคุณน่านว่า หนาวยันหดหมด เหลือ <laughs> เหลือไม่ถึงนิ้วแล้ว <laughs> นี่ถ้ามันไม่ลมมันก็ไม่หนาวนะคะ อากาศหน้าหนาวที่เมืองนอกอ่ะ มันหนาวที่ลมนี่แหละ ตึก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  โอ้ weekend แล้วค่ะ weekend แล้วได้หยุดแล้ว เสาร์อาทิตย์นี่ เก็บบ้านแล้วก็ แพ็คกระเป๋า คงไม่ใช่พรุ่งนี้พาเข้าเมือง คงจะเป็นวันจันทร์ วันจันทร์บ่ายได้เข้าเมือง ใกล้บินแล้วใช่ใช่แม่กาว อีก5 วันค่ะ อีก5 วัน ทำงาน3 วันอาทิตย์หน้า จันทร์อังคารพุธ พฤหัสก็บินแล้วค่ะ หมาแบบนี้มันผอมเนาะ ตัวผอมนิดเดียวอะ มันไม่น่ารักเลยอะ มันไม่เหมือนหมาไอตัวปุ๊กลุก ถึงแล้ว ถึงแล้วแต่ยังไม่ลงนะ เดี๋ยวพาขึ้นบ้าน ไปดูห้อง <laughs> ไปด้วยไปไปไปแม่กาว <laughs> ย่านันคิดถึงแดด ตากแดดยันอะไรนะ <laughs> ยันอะไรหดนะ <laughs> เพลงเขาว่าเด้อพี่น้อง เพลงว่ากับว่าน้ำเพลง <laughs> เดี๋ยวรออยู่ข้างนอกนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ เดี๋ยวจะออกมาเดี๋ยวเอาจักรยานไปเก็บก่อน เมื่อกี้ย่านันขึ้นตรงนกนั่นไอ้ ล้มหัวซักกะมัมสองรอบแม่กาว คนอะไรอ่ะมาเด็ดดอกไม้ออก มันกำลังออกดอกนะคะ รอยเด็ด น่าตีมือจังเลย นี่ นี่นะคะ ออกแล้วนะ ดอกไม้ที่เดนมาร์ก นี่ กำลังตูมๆ ลมมันแรงไหมกาว หัวสักกะมั่มหัวสั้น ตั้งไปตรงนี้นะ ตั้งไว้ตรงนี้นะ ห้ามล้มนะ ถ้าล้มออกมาไม่ทันเด้อ ถ้าล้มออกมาไม่ทันนะ <laughs> มาเจ้า ไปค่ะ ขึ้นบ้านด้วยกัน <laughs> แม่ถินสวัสดีค่ะ <laughs> โอ้ย ถึงบ้านแล้ว ถึงบ้านแล้วค่ะ วันนี้ก็ไม่มีคลิปลงนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ วันนี้ไม่มีพรุ่งนี้ก็คงไม่มีค่ะ <laughs> โอ้ย หงืดเจ้าของพี่น้อง ไม่ได้ทำไม่ได้ถ่ายคลิปไม่มีอากาศที่จะไปถ่ายเลย เพราะว่า มันหนาวเนาะค่ะ เฮ้ย ดูจดหมายหน่อยค่ะ อยู่ชั้นนี้ชั้น3 เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งมาเปิดทีค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันไม่มีจดหมายอะไร เอ้า นี่เขาเอาไอ้นี่มาใส่มาทิ้งให้แล้ว อันนี้ต้องไปผูกจักรยานนะคะ ถ้าไม่ผูกเขาก็จะเก็บจักรยานเรา ใส่กระเป๋าไปด้วย เขาให้สองอัน เผื่อเรามีจักรยานสองคันเนาะ เราต้องเก็บไปนะคะ ห้ามเอาทิ้งเรี่ยราด บางทีก็มีชื่อเราอยู่ ถ้าเราทิ้งไปเราเขาแขลเราได้ complain เราเนาะค่ะ ว่าเราทิ้งกระดาษ ทิ้งมั่วซั่ว ทำงานยังไม่เหนื่อยเท่าเดินขึ้นบ้านเลยค่ะพี่น้อง หาย นี่คือการทักทายคนที่นี่นะคะ ก็แค่ say hi แค่นั้นเอง ขึ้นหอคอย <laughs> ขึ้นหอคอยดูค่ะ ถ้าหน้าร้อนมันจะสวย ดอกไม้ทั้งนั้นนะคะ ยังไม่เห็นมีคนทำสวนมาตกแต่งเลย เฮ้ยเหนื่อย ขอบคุณนะคะ ถึงบ้านแล้วค่ะ ขอบคุณที่มาส่งถึงหน้าประตูเลยนะคะ แม่กาวคุณน่าน แม่ทิน ขอบคุณนะคะ Thank you to everyone for watching. ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ คุณน่านแม่ทิน นอนหลับฝันดีนะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรง กุญแจดอกเดียว <laughs> ไปค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน เข้าบ้านแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ